ผมคือคนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง วันนี้ถ้าไม่คิดถึงประเทศชาติว่ามันไปไม่ได้แล้วเนี่ยน้ำหน้าอย่างผมจะไม่มาถึงพรรคประชาธิปัตย์ต่างใช้สถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อปกป้องประโยชน์แห่งตนแต่ไม่ได้ทำหน้าที่ปกป้องเหมือนตามคำกล่าวอ้างว่าอยู่เพื่อปกป้องสถาบัน
และไม่ต้องกลัวว่าถ้าคุณประยุทธ์ลาออกตอนนี้แล้วประเทศมันมันมันจะชิบหายไปทันทีไม่ใช่
ในเรื่องของจตุพรพรหมพันธ์ในเชิงงานสังเคราะห์กลยุทธ์ที่เขาใช้ต้องการที่จะโดดเดี่ยวพลเอกประยุทธ์โดยไปขอให้พรรคประชาธิปัตย์ ไปขอให้พรรคภูมิใจไทยไปขอให้พรรคพลเอกประยุทธ์ไปขอให้พรรคพรรคอื่นๆที่เข้าร่วมรัฐบาลถอนตัวออกมานะครับที่ผ่านมาในพรรคประชาธิปัตย์ก็มีสส ได้โพสต์ข้อความทำหนังสืออย่างเป็นทางการจะถอนตัวออกจากอขอให้ร่วมถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลขอให้ประชาธิปัตย์ถอนตัวออกมาแต่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยืนยัน นะครับว่ายังไม่ถอนแล้วก็ให้ยึดเสียงข้างมากว่าจะทำการร่วมรัฐบาลไปก่อน ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์เป็นยังไงกำลังแย่ลงเห็นไหมกำลังหนักขึ้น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 ตามเวลา การหนักขึ้นตามเวลาเนี่ย กำลังส่งผลกระทบทั้งทางตรง ส่งผลกระทบทั้งทางอ้อม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการโดดเดี่ยวพลเอกประยุทธ์ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์กัน
คือไม่ใช่ผมบอกว่าให้เหตุผลแบบนี้ไง
เดี๋ยวจะมาไม่ใช่ฮะไม่เป็นไรตาตาผมพูดบ้างครับคือผมเนี่ยก็เคารพในหลักการประชาธิปไตยแต่ว่าผมดูพฤติกรรมหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นแล้วคุณอดุลเนี่ยวันก่อนก็คุยกับผมผมก็อธิบายแล้วคุณก็รับรับทราบข้อมูลผมก็ยังคิดว่าคุณอดุลเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพน่ายกย่องมากนะครับแล้วก็แสดงจุดยืนที่ชัดเจนผมเองเป็นคนหนึ่งนะครับ
อ่า
ที่ออกมาต่อต้านรัฐประหาร
วันนี้นี่ผมผมถามนี่คุณพูดแทนคุณจุรินทร์ไหม
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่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  ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ไม่ไม่พูดในแทนคุณ
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
จุรินทร์ไหม เดี๋ยวก่อนว่าคุณมาเป็นตัวแทนคุณจุรินทร์เนี่ย
คือไม่ใช่คือผมเป็นตัวแทนแต่นี้มีการพูดพาดพิงมีการพูดตำหนิผมก็ต้องอธิบาย
ที่ตอนนี้จะบอกให้นะครับ วันนี้ผมมาที่พรรค
นะครับ
เพื่อยื่นให้คุณจุรินทร์คุณมาเป็นตัวแทนจุรินทร์
คุณเชื่อในคุณจุรินทร์
ก็ก็เมื่อยื่นแล้วแต่ไม่ควรจะพูดไม่ควรจะพูดพาดพิงหรือว่ากล่าวหานะครับที่เป็นการคือยื่นจบก็ก็อธิบายในกระบวนการที่ยื่นแล้วเดี๋ยวก็ไป
เพราะงั้นจะ
พวกคุณมาแดกดันคนอื่นเขาก่อนไง
ก็เสนอก็จบ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังนะครับ
นี่ไงประวัติศาสตร์แดกดันไงคืออี้นี่คุณนักการเมือง
ประวัติศาสตร์ที่เป็นจริง ไม่ใช่
คุณอย่าใช้วิธีการอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
คุณมาเป็นตัวแทนหัวหน้าพรรคเนี่ยเราก็ให้เกียรติคุณนะ
ใช่ครับคืออย่างนี้
ไม่ว่าน้ำหน้าคุณจะเป็นตัวแทนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เนี่ยครับก็ได้ไม่ได้ก็มาแล้วนะครับเอาเป็นว่า
อ่าก็นี่ไงก็ให้เกียรติกันไงแต่ใช้วิธีตอบแบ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 บนักเลือกตั้งเนี่ย
เนี่ยครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเล่าให้ฟังว่า กระบวนการที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความพยายามและเราก็ภูมิใจในสิ่งนั้นแต่ว่าเมื่อประชาชนตัดสินเรามาแล้วจนกรุงเทพเราหายไปหมดเพราะเขาเชื่อว่า ถ้าหากว่าเราเนี่ย ขืนไม่เอาพลเอกประยุทธ์ซึ่งผมก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับผมเป็นคนหนึ่งไม่ได้พี่ฟังผมก่อนเพราะว่าเวลาพี่พูดผมก็ฟังเวลาผมพูดพี่ก็ฟัง
ฟัง
สลับกันเท่านี้
ก็ฟังแต่พยายามอธิบายไงว่าว่าว่าพูดในนามตัวแทนจุลินใช่ไหม
นี่ครับนี่ครับ ไม่ใช่ครับอันนี้ก็คือว่าในนามพรรคครับ
พูดในนามพรรคนะ
ในนามพรรคครับในนามพรรค
ตกลงพูดในนาม
ขอบคุณกันนะ
ครับเอา
พรรคนะ
นะ
เอา
อ้าว
จะได้ว่า
ว่าครับ
โอเค
กันดูอ่ะ
เพราะว่าผมก็เป็นตัวแทนคนหนึ่งของพรรคผมก็อยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเห็นพฤติกรรมเห็นอะไรต่างๆการปลุกระดมการยุยงการเสี่ยมให้คนเนี่ยนะครับที่รู้สึกว่ามันมีความเปราะบางอยู่แล้วเนี่ยเกิดความแตกแยกเข้าไปอีกนะครับซึ่งกระบวนการตรงนี้ผมถ้ามีโอกาสผมจึงอยู่ถึงจุดเนี้ยเพื่ออยากจะมาคุยกันว่าจะทำอย่างไรถ้าจะถอดสลักจริงๆนะครับต้องพูดให้มันครบทุกๆมุมจะแก้ปัญหาชาติเนี่ยก็เสนอมาว่าปัญหาเนี่ยมันเรื่องอะไรเรื่องเศรษฐกิจจะแก้ยังไงนะครับเรื่องการเมืองจะแก้ยังไงเรื่องรัฐธรรมนูญจะแก้ยังไงนะครับการให้ถอยให้ทิ้งความรับผิดชอบที่กำลังทำอยู่ขณะนี้มันไม่ใช่วิถีทางของนักสู้จริงๆนะครับเพราะจริงๆแล้วพอเราถอยไปคนที่ได้ประโยชน์ผมไม่รู้คุณจตุพรได้ประโยชน์หรือเปล่านะครับอาจจะมีความสุขหรืออาจจะดูว่ามีกระบวนการอื่นสนับสนุนอยู่หรือไม่นะครับเราก็ไม่รู้แต่เป็นว่า
อ้าว อ่า
จากประสบการณ์การเมืองถึงแม้จะน้อยนิดนะครับถึงแม้จะกระจอกในสายตาคุณจตุพรแต่ผมก็ยังยืนหยัดสู้บนครรลองอุดมการณ์ที่ผมยังเชื่อว่ายังทำให้ประเทศชาติเนี่ยสามารถที่จะไม่ตกหลุมตกหลุมเดิมๆในเรื่องความขัดแย้งที่ดูจากการปลุกระดมของแต่ละฝักฝ่ายครับ
คือคือนิดเดียวนิดเดียวคุณคุณอี้ คุณอี้เนี่ยดูเสมือนหนึ่งว่าไม่เคยไปสู้การเมืองบนท้องถนนคุณก็ไปเป่านกหวีดอะ แต่ผมไม่ได้ติดใจว่าใครเคยเป่านกหวีดหรือไม่เป่านกหวีดนะ วันนี้เอาเรื่องของบ้านเมืองมาเป็นตัวตั้ง เพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่าถ้าเริ่มต้นโดยมัทุรสวาจาเนี่ย นะครับคุณดูถูกก่อน ผมก็จึงจะต้องบอกว่าไอ้วิธีการแบบนี้มันใช้ไม่ได้ ยิ่งมาเป็นตัวแทนหัวหน้าพรรคเนี่ยเขามาเรียกร้องให้แสดงความรับผิดชอบ ตามที่เคยพูดไว้อย่างไรเนี่ยไม่ได้เรียกร้องให้นอกเหนือคำพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจอย่างไรก็ช่างหัวประชาธิปัตย์นะ เพียงแต่ว่าเราก็มาบอกกล่าวว่าวันนี้ประเทศเกิดวิกฤต ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ยอมถอดสลักระเบิดเวลาทางการเมืองก็ช่างหัวประชาธิปัตย์ไปนะก็เท่านั้นเอง
ครับไม่คือคำที่ผมคิดว่ามันเป็นคำที่ไม่มัทุรสก็คือคำว่าตบัดสัตว์คำก็ตบัดสัตว์สองคำว่าตบัดสัตว์ผมคิดว่า
อ่ะ แสดงว่าปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา
ไม่ครับ ผมผมจึงพยายามชี้เห็นว่าสิ่งที่มันทำให้เราต้องมีบริบทในการเลือกตัดสินใจในภาวะที่แตกต่างกันทั้งก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งเนี่ยมันคืออะไร
แล้ววันนี้
นะครับวันนี้เราก็ยังยืนหยัดนะครับว่าเราจะยังคงแก้รัฐธรรมนูญ
เอาอย่าง เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะ
อ่านั่นนั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อดุลต้องต้องให้โอกาสในการชี้แจง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้โอกาสทุกฝ่าย
ผมคือคนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง วันนี้ถ้าไม่คิดถึงประเทศชาติว่ามันไปไม่ได้แล้วเนี่ยน้ำหน้าอย่างผมจะไม่มาถึงพรรคประชาธิปัตย์เพราะผมไม่จะทานที่เหยียบขอโทษนี่นี่ต้องพูดกันพี่ดุลใจเย็น เพราะฉะนั้นเนี่ยที่มาบอกกล่าวว่าในสถานการณ์อย่างนี้ คนที่อยู่บอกว่าเป็นนักประชาธิปไตยเนี่ยต้องถอดสลักเสียก่อนก่อนที่บ้านเมืองมันจะพบทางตันกันอีกรอบนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสนอวันนี้ผมไม่ต่อรองต่อเถียงคุณอี้นะคุณอี้ก็รับไปหารือกับพรรคนะผมก็จะกลับกันไปนะ นะก็ถ้าเถียงไปก็จะไม่จบเท่านี้
ไม่จบ
โอเคนะ
ผมอยากจะ
นอกเหนือจากหนังสือที่ได้ยื่นให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพื่อเรียกร้องให้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หรือพลเอกประยุทธ์จะไปด้วยวิถีทางอื่นใดก็ตาม แต่ว่า คณะสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยนั้น เห็นว่าบัดนี้ พลเอกประยุทธ์สมควรที่จะต้องเสียสละลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว หัวข้อที่มีการกล่าวอ้างว่าการอยู่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อยู่เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมเองเห็นว่าข้อความอันนี้เป็นความเท็จโดยสิ้นเชิง เพราะ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สถานการณ์โควิด สิบเก้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่เคยทำเรื่องขอเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อรายงานสถานการณ์ ถึงโควิด สิบเก้า และขอพระราชทานคำปรึกษา ซึ่งจะผิดแผกไปจากนายกรัฐมนตรีคนอื่น ที่มีการกล่าวอ้างว่า เราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แต่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียว ที่ไม่ได้รายงานถึงวิกฤตของชาติซึ่งตัวเองได้จัดการบริหารผิดพลาดมาแล้วสามครั้งทั้งที่ตัวเองได้ยึดอำนาจมาจากรัฐมนตรีทั้งหมดแต่ไม่สามารถแก้ไขได้และ จงใจที่ไม่ทำเรื่องขอเข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดิน ประเด็นที่สองที่อ้างว่าอยู่เพื่อปกป้องสถาบัน เมื่อมีข่าวลือเกิดขึ้น โดยหลักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะต้องกล่าวคำปฏิญาณตนแม้ว่าปฏิญาณตนไม่ไม่ตามรัฐธรรมนูญก็ตาม แต่หน้าที่ของนายกรัฐมนตรี จะต้องมาหยุดข่าวลือต่างๆพลเอกประยุทธ์ได้ปล่อยปละละเลย ไม่ได้กระทำการเหมือนกับนายกรัฐมนตรีคนอื่น ประเด็นที่สามในเรื่องการปกป้องสถาบัน พลเอกประยุทธ์ได้ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับเพื่อทำลายปฏิบัติทางการเมืองทั้งที่ตัวเองเป็นคนประกาศ ว่า จะไม่เอาผิด ตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่พลเอกประยุทธ์กลับมาเอาผิด นี่เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือว่า คนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองไปแบล็กเมล์คนอื่น แล้วเสร็จแล้วก็กล่าวอ้างว่า หลังจากมีการไปแจ้งความแล้ว ถ้ายอมทำตามที่ตัวเองร้องขอจะไปถอนแจ้งความให้ ซึ่งประมวลมาตราหนึ่งหนึ่งสองจะมาใช้เพื่อแบล็กเมล์เพื่อปกป้องรัฐบาลไม่ได้และทางกฎหมายก็ไม่สามารถที่จะถอนการแจ้งความได้ เพราะฉะนั้นทั้งตัวพลเอกประยุทธ์เองและบริวาร ต่างใช้สถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อปกป้องประโยชน์แห่งตน แต่ไม่ได้ทำหน้าที่ปกป้องเหมือนตามคำกล่าวอ้างว่าอยู่เพื่อปกป้องสถาบัน
ทางไทยไม่ทนเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยเราอยากจะมายื่นหนังสือให้กับ คุณประยุทธ์ ซึ่งผมเรียกว่ากบฏ นะผมเรียกว่าหัวหน้ากบฏนะผมฝากคุณด้วยนะฝากคุณสมภาพด้วยนะไปบอกหัวหน้ากบฏ นะครับ สืบทอดอำนาจ นะ ซึ่งเราพูดในเวทีไทยไม่ทนเนี่ยทุกวัน ที่ต้องพูดอย่างนี้ นะครับ เพราะว่า หัวหน้ากบฏเนี่ย โกหกหลอกลวงประชาชน คนไทยมาโดยตลอด นะครับ ไม่มีอะไรที่เราจะเชื่อได้เลย เมื่อสักครู่เนี่ยนะผมว่าคุณจตุพรเนี่ย พยายามจะพูด นะครับอย่างถนอมน้ำใจ แต่ผมเนี่ยพูดตรงไปตรงมานะครับ ว่าให้หัวหน้ากบฏพอเถอะ ลาออกจากตำแหน่งซะ เพื่อให้ การเมืองเนี่ยนะครับ มันเดินไปตามคันลอง ประชาธิปไตย ไม่ต้องกลัวครับ ว่าจะไม่มีคนที่เหมาะสม จะเป็นนายกคนใหม่ ซึ่งเขาจะมีการเลือกกัน ตามวิถีประชาธิปไตยไม่ต้องไป นะครับ ยุบสภา เอาแค่ลาออกพอ คอรมอไปเดี๋ยวเขาก็เลือกนายกนะครับ ที่มันอยู่ในแคนดิเดต เราไม่ได้ไปเสนอ นะครับคนนอก เราเสนอคนที่มาตามวิถีประชาธิปไตย มันมีอยู่แล้วครับ นะ และไม่ต้องกลัวว่าถ้าคุณประยุทธ์ลาออกตอนนี้แล้วประเทศมันมันมันจะชิบหายไปทันทีไม่ใช่ การแก้ปัญหาต่างๆมันก็ดำเนินไปได้เพราะมันมีข้าราชการเขาทำงานอยู่ คุณประยุทธ์อยู่ก็ไม่ได้แก้ปัญหาโควิด คุณประยุทธ์คนเดียวแก้ปัญหาโควิดไม่ได้หรอกครับ บุคลากรทางการแพทย์ต่างหากที่เขาต่อสู้กับเรื่องโควิด ดังนั้นคุณประยุทธ์ลาออกแล้วไม่ต้องห่วงครับประเทศไม่ได้เสียหายอะไรครับนะครับผมฝากไป นะครับถึงหัวหน้ากบฏ ขอบคุณครับ
กระบวนการวิเคราะห์ นะครับตอนนี้ก็ปรากฏว่าจตุพรพรหมพันธ์นะพาคุณธีรชัยพาแกนนำเสื้อเหลืองอย่างพี่วีระสมความคิด นะแกนนำกปปสไปที่พรรคประชาธิปัตย์ ก่อนหน้านี้จตุพรพรหมพันธ์ได้ทำการปราศัยนะครับว่าจะ พากันเดินสาย นะครับทำการยื่นทำการขับไล่พลเอกประยุทธ์ นะครับในแพลนของเขาเนี่ยก็ปรากฏว่าจะไปยื่นเอกสารที่พรรคประชาธิปัตย์ไปยื่นที่ทำเนียบรัฐบาลไปยื่นที่พรรคภูมิใจไทย นะครับแล้วไปยื่นตามพรรคการเมืองต่างๆเพื่อให้ถอนตัวมาจากการร่วมรัฐบาลและขอให้พลเอกประยุทธ์นั้นลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะครับปรากฏว่าในครั้งนี้สิ่งที่ผิดคาดก็คือว่า จตุพรก็เกิดการปะทะคารมกับอี้แทนคุณ อดีตผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์นะซึ่งลงมาลักหนังสือ นะครับเรื่องของการที่ประชาธิปัตย์รับปากว่าจะไม่เข้าร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์สุดท้าย พรรคประชาธิปัตย์ก็เข้าร่วม นะจตุพรก็บอกว่าทั้งคุณจุรินทร์ทั้งคุณอภิสิทธิ์นะครับก็รับปากว่าถ้าจะไม่เข้าร่วมกับพลเอกประยุทธ์ นะครับจะไม่ร่วมกับเผด็จการจะไม่ร่วมกับในฝ่ายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะเป็นประชาธิปไตยสุดท้ายก็เข้าร่วม อีก็บอกว่าที่ผ่านมาคุณอภิสิทธิ์ก็ลาออกแล้ว นะครับแต่จตุพรก็บอกว่าน่า คุณจุรินทร์เนี่ยก็พูดเหมือนกันไม่ใช่เหรอนะครับแล้วทำไมไม่ลาออก นะครับสิ่งเหล่านี้ก็เลยกลับกลายเป็นเรื่องการปะทะคารมนะครับที่เกิดขึ้น เรื่องของจุฬานิสิตนักศึกษาสโมสรนิสิตนักศึกษาจุฬาที่ออกมาแถลงการที่มีเสียงเก้าต่อแปดงดออกเสียงสี่ ทำการขอโทษ นะครับประชาชนที่เคยเข้าร่วมกับกลุ่มกปปส ขับไล่ รัฐบาลยิ่งลักษณ์คราวนี้ก็เริ่มโป๊ะแตก ในเชิงงานสังเคราะห์โป๊ะแตกอะไรนะครับโป๊ะแตกตรงที่ว่านายกสโมสรนะครับ สมาพันธ์นิสิตนักศึกษาของจุฬาเนี่ยกลับกลายเป็นเนติวิทย์และพรรคพวกซึ่งเข้าร่วมกับกลุ่มสามกีบในการต่อต้านรัฐบาล ความจริงปรากฏขึ้นมาไปไปมามานะฮะกลุ่มศิษย์เก่าก็ปฏิเสธ ที่จะร่วมทำการขอโทษ นะฮะกลุ่มนิสิตปัจจุบันซึ่งเป็นคณะกรรมการสโมสรเนี่ยกลับกลายเป็นกลุ่มนิสิตที่เข้าร่วมการชุมนุม นะครับกับ ม็อบ นะฮะม็อบอะไรก็ม็อบสามกีบก็ม็อบม็อบสามกีบหรือม็อบสามนิ้ว นะครับที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมือง นะครับและที่สำคัญก็คือว่าเนติวิทย์ไม่ได้พูดเรื่องของประวัติศาสตร์ที่ตรงนะ คุณนิพิษก็ออกมายืนยันว่าเขาไม่รู้จักศึกษาประวัติศาสตร์ให้ดีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันโดยเฉพาะเรื่องของจำนำข้าว การจะนิรโทษกรรมให้กับทักษิณจึงเป็นที่มาของประชาชนนับสิบล้านคนออกมาชุมนุมประท้วง ในเรื่องของจตุพรพรหมพันธ์ในเชิงงานสังเคราะห์กลยุทธ์ที่เขาใช้ต้องการที่จะโดดเดี่ยวพลเอกประยุทธ์โดยไปขอให้พรรคประชาธิปัตย์ ไปขอให้พรรคภูมิใจไทยไปขอให้พรรคพลเอกประยุทธ์ไปขอให้พรรคพรรคอื่นๆที่เข้าร่วมรัฐบาลถอนตัวออกมานะครับที่ผ่านมาในพรรคประชาธิปัตย์ก็มีสส ได้โพสต์ข้อความทำหนังสืออย่างเป็นทางการจะถอนตัวออกจากอ ขอให้ร่วมถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลขอให้ประชาธิปัตย์ถอนตัวออกมาแต่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยืนยัน นะครับว่ายังไม่ถอนแล้วก็ให้ยึดเสียงข้างมากว่าจะทำการร่วมรัฐบาลไปก่อน ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์เป็นยังไงกำลังแย่ลงเห็นไหมกำลังหนักขึ้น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 ตามเวลา การหนักขึ้นตามเวลาเนี่ย กำลังส่งผลกระทบทั้งทางตรง ส่งผลกระทบทั้งทางอ้อม นะครับกับเสถียรภาพของพลเอกประยุทธ์ในเชิงสถิติหลังจากวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงจะเกิดขึ้นนั่นหมายถึงสถานการณ์ทางการเมืองสถานการณ์โควิด สิบเก้า น่าจะมีปฏิกิริยาที่รุนแรงขึ้นและเกิดการแตกหักขึ้น ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปแล้วหนักมันหนักมาตลอดแล้วล่ะนะครับโควิด สิบเก้า ก็หนักคนที่มีชื่อเสียงก็เสียชีวิตไปห้าท่านแล้ว นะครับผมประเมินในเชิงสถิติว่าจะมีอย่างน้อยเจ็ดท่านที่เสียชีวิตตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วห้าท่านหนึ่งในนั้นก็นักคอม นะครับตอนนี้กลยุทธ์ของจตุพรในเชิงงานสังเคราะห์ก็เป็นกลยุทธ์การโดดเดี่ยวพลเอกประยุทธ์ได้ผลหรือไม่สตาร์ทปุ๊บไปที่พรรคประชาธิปัตย์ก็กลับไปทะเลาะกับพรรคประชาธิปัตย์เสียเองงานนี้ก็ไม่ง่าย นะครับเพราะประชาธิปัตย์เสียงส่วนใหญ่ยังคงเข้าร่วมรัฐบาลแต่ ข้อหนึ่งเหมือนกันนะที่ไม่เอาร่วมกับพลเอกประยุทธ์งานนี้ก็ลุ่มลุ่มดอนดอน ข้อเรียกร้องในเรื่องของการปฏิรูปประเทศที่ล้มเหลวที่กลุ่มคปท นะครับมีการเคลื่อนไหวที่นำโดยพี่นกเขานะครับก็คงเห็นชัดนะเพราะเคยเข้าร่วมกับกลุ่มกปส คุณธีรชัยที่เคยเข้าร่วมกับกลุ่มเสื้อเหลืองออกมาร่วมในครั้งนี้ด้วยอดีตรัฐมนตรี นะครับว่าการกระทรวงการคลังในขณะที่ พี่วีระสมความคิดก็ไปร่วมชุมนุมไทยกรพลสุวรรณเป็น อดีตเลขาธิการ นะฮะต่อต้านทักษิณเลยนะ นะฮะก็ไปร่วมด้วย นะครับและก็อีกหลายคนนะที่เข้าร่วมด้วยงานนี้ในการเคลื่อนไหวในการขับไล่อย่างเป็นทางการเกมนี้จับตามองให้ดีนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์คราวนี้ร่วงจากเก้าอี้ และเรียนว่ายาก นะถ้าแก้โควิดเสร็จม็อบมาถ้าเดินกลยุทธ์ไม่ดีเนี่ย โอกาสจะเหมือนจอมพล ถนอมกิติขจร จอมพลประภาสจารุเสถียรนั้นสูงมากทางออกมีไหมมีใจเย็นเย็น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในวันที่ชาติอ่อนไหว ขอให้เราอย่ายอมพ่ายแพ้ เมื่อไรที่ใจอ่อนแอ ขอคนไทยจงสามัคคี
ไม่มีใครไม่เคยโชคร้ายและไม่มีใครไม่เคยโชคดี เจอปัญหาที่เราไม่อาจหนี น้องพี่ต้องสู้ให้สุดทาง
และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์ จึงจะบังเกิด
ห่างห่างกันแค่สักพักหนึ่ง ทนคิดถึงกันแค่เพียงไม่นาน กินร้อนช้อนกลางงดสัมผัส ถ้ามีอาการอย่าออกไปไหน Social Distancing เพื่อให้ชาติอยู่รอดปลอดภัย เรื่องร้ายๆไม่นานก็ผ่านไป ประเทศไทยยังไงต้องชนะ
และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์ จึงจะบังเกิด
ครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องรวมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ปาฏิหาริย์ จึงจะบังเกิด และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจเท่านั้น ประเทศไทย ยังไง ต้องชนะ